ความทุกข์คืออะไร ความทุกข์คือสิ่งที่เราไม่ชอบไม่ปรารถนา ไม่อยากเจอ แต่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอ เราเจอแบบไหน ก้อนใหญ่เท่าใด ไม่มีใครบอกเราได้ ถ้าเราเจอปุ๊บของเราใหญ่สุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อมันใหญ่สุดเนี่ยมันจะกดทับความรู้สึก กดทับตัวเราเอง แล้วก็กดทับทุกสิ่งทุกอย่างให้ เหมือนฉีดยาชาให้กับชีวิตทุกอย่างมันชาไปหมด ขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้เลย ถ้าเรายังคิดว่าความทุกข์ที่เราเจอเนี่ยมันใหญ่ สิ่งที่เราจะทำได้นะครับ ไม่ต้องไปแก้ไข ไม่ต้องไปทำให้ความทุกข์มันเล็กลง เราแค่ลากความทุกข์ก้อนโตๆของเราเนี่ย เอาลองไปเปรียบเทียบกับความทุกข์ของคนอื่นที่เราได้มองเห็น ใหญ่เล็กเนี่ยมันจะเกิดขึ้นทันที ถ้าถามว่าความทุกข์ยังคงเท่าเดิมไหม เท่าเดิม แต่ขนาดมันจะเล็กลงเมื่อเราไปเทียบกับคนอื่น ลุงเชื่อว่าหลายคนที่มีความทุกข์ก้อนโตๆอยู่เนี่ย แล้วลากเข้ามาในไลฟ์เนี่ย มันน่าจะเล็กลง เมื่อเราเล็กลงแล้วเนี่ย แล้วเราใช้แนวความคิดของคนที่มีความทุกข์ใหญ่กว่าเราในความรู้สึกเรานะ เราลากมาใช้เนี่ย มันจะบริหารจัดการได้ดี แล้วมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยก้าวข้ามสิ่งที่เรากำลังเผชิญไป